ด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นเป็นคลับเฮาส์ที่ดีไซน์ด้วยการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะครับ เราจะเห็นซุ้มโค้งนะครับ แล้วก็มีการใช้กระเบื้องหินอ่อนนะครับที่ทำให้ดูมี classy ทีเดียว บ้านนี้เป็นบ้านที่ เอ พี เขาทำคอนเซปต์สำหรับบ้านคนรุ่นใหม่ที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะกว่าบ้านแบบทั่วไปครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ The Living by อยู่สบายนะครับ ผมพามาดูบ้านในโซนวัชรพลสุขาภิบาล ห้า กันครับ ในทำเลนี้นะครับจะมีทางด่วนเส้นสำคัญ สอง สายที่มาบรรจบกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนเส้นฉลองรัชที่เชื่อมต่อลาดพร้าวพระรามเก้ากับทางด่วนวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตกที่เชื่อมต่อบางนาบางปะอินนะครับ ด้วยเหตุนี้เองทำให้พื้นที่ในโซนนี้เนี่ยมีโครงการบ้านเกิดขึ้นมากมายหลายโครงการ และหนึ่งในโครงการที่น่าสนใจที่ผมพามาดูกันวันนี้นะครับนั่นคือ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า ครับ เดี๋ยวตามไปดูรายละเอียดข้างในโครงการกัน แต่ก่อนอื่นฝากกด subscribe The Living by อยู่สบายเอาไว้นะครับ ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตามมา ด้านหน้านะครับ ตัวโครงการเนี่ยติดถนนใหญ่เส้นสุขาภิบาล ห้า เลย ไม่จำเป็นจะต้องเข้าซอยนะครับ เราจะเห็นซุ้มโครงการที่ดีไซน์สะท้อนความหรูหรา และก็เอกลักษณ์ของโครงการได้เป็นอย่างดีครับ เขาจะใช้แนวโถงเสาสูง แล้วก็ซุ้มอาร์คโค้งนะครับ รวมกับโทนสีอ่อนๆนะครับ ก็ดูหรูหรา แล้วก็มีเอกลักษณ์ดีทีเดียว ด้านหน้าก็จะมีระบบ Security เป็นประตูเลื่อนนะครับ แล้วก็มีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี รวมถึงระบบแอปพลิเคชันที่ เอ พี เรียกว่าระบบคัดสรรครับ เดี๋ยวระบบคัดสรรเนี่ยรายละเอียดเยอะมาก เดี๋ยวผมค่อยเล่าให้ฟังกันตอนท้ายๆนะครับ แต่ก่อนอื่นตามผมเข้าไปดูรายละเอียดในโครงการกันครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่คลับเฮาส์ของโครงการ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า นะครับ ด้านหลังผมเนี่ยจะเห็นเป็นคลับเฮาส์ที่ดีไซน์ด้วยการผสมผสานระหว่างสถาปัตยกรรมสไตล์ยุโรปนะครับ เราจะเห็นซุ้มโค้งนะครับ แล้วก็มีการใช้กระเบื้องหินอ่อนนะครับที่ทำให้ดูมี classy ทีเดียว ร่วมกับลักษณะขององค์ประกอบที่เป็นโมเดิร์นนะครับ เป็นกล่องกระจกเรียบๆ ด้านหน้าที่เราเห็นตรงนี้เลยเนี่ยจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำครับ จะเป็นสระผู้ใหญ่ขนาดความลึก หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็แยกสระเด็กให้ลึก สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ จะมีจากุชชี่แล้วก็เป็นระบบสปาหัวเจ็ตนะครับ ช่วยนวดตัวด้วย ฝั่งซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เป็น co-working space จุดนี้เนี่ยเป็น co-working space ที่ เอ พี เขาวางคอนเซปต์ไว้ให้สามารถเปิดใช้งานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าจริงๆต้องยอมรับว่าเทรนด์ของคนทำงานสมัยนี้เนี่ยบางทีมันก็ไม่เป็นเวลาเนาะ ไม่ว่าจะทำงานบางคนอาจจะทำงานช่วงกลางคืน กลางวัน จะเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถทำงานได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะตกแต่งแล้วก็ให้บรรยากาศดูสบายๆนะครับ ด้วยโทนสีแล้วก็วัสดุเนี่ยก็จะสามารถดูแล้วผ่อนคลาย relax สามารถนั่งได้ทั้งวันนะครับ มีส่วนที่เตรียมเป็นปลั๊กไฟเอาไว้ให้สำหรับเอาโน้ตบุ๊กมาเสียบนั่งทำงานกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะกลมหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เองก็ตามนะ จุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ดูครับ เป็นจุดที่ผมคิดว่าดีนะสำหรับส่วนกลางของโครงการ จริงๆเรายังไม่เห็นหลายๆโครงการทำกันเท่าไหร่ ก็คือเป็นเครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้านะครับ เอ อี ดี จุดนี้ถ้าสมมุติว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ย จุดนี้มันช่วยชีวิตคนได้เลย เป็นการเตรียมพร้อมไว้ที่เรียกว่าดีทีเดียวนะครับ ออกไปตรงส่วนนี้จากสระว่ายน้ำเนี่ยเราจะมีเก้าอี้เล็กๆสองตัวไว้เอนหลังสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะมาเฝ้าลูกๆตรงจุดนี้นะครับ ส่วนชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นฟิตเนสนะครับ ซึ่งจะมีทั้งส่วนที่เป็น machine แล้วก็ free weight เตรียมไว้ให้ครับ นอกจากพื้นที่ตรงคลับเฮาส์เนี่ยจริงๆส่วนกลางในโครงการมีสองจุดครับ อีกจุดหนึ่งเป็นส่วนที่เป็นสวนสไตล์อังกฤษนะครับ จะอยู่ด้านในของโครงการถัดเข้าไปเดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนส่วนกลางอีกจุดหนึ่งของโครงการ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า นะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้จะสังเกตว่าในการดีไซน์ landscape เนี่ยเขาจะทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักทีเดียวนะครับ มีความกุ๊กกิ๊ก ของพื้นที่ส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มโค้งเอยจะเป็นน้ำพุนะครับ มีพื้นที่วิ่งจ็อกกิ้งรอบๆสวน มีซุ้มไม้ดอก มีพืชพันธุ์ต่างๆ นานาชนิดนะครับตรงจุดนี้เราจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนกลางไม่ว่าจะเป็นคลับเฮาส์เองหรือว่าส่วนกลางเองเนี่ยมันจะมีความเรียกว่า upper scale กว่าโครงการแบรนด์ Pleno ทั่วๆไป คือต้องบอกอย่างนี้ครับว่าปกติแล้วแบรนด์ Pleno เนี่ยก็เป็นแบรนด์ทาวน์โฮมราคาประหยัดที่สร้างชื่อให้ เอ พี มานานแล้ว แต่การแตกแบรนด์แบรนด์ Pleno ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะ up scale ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ มันจะมี product หลากหลายมากขึ้นนอกจากทาวน์โฮมแล้วก็จะมีบ้านสำหรับคนรุ่นใหม่ที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะกว่าบ้านทั่วๆไปนะครับ สังเกตว่าก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น jogging track รอบๆ สามารถวิ่งออกกำลังกายได้นะครับ มีส่วนที่เป็นสนามเด็กเล่นตรงนู้นนะครับ แล้วก็มีส่วนที่จอดจักรยาน หรือว่าจอดรถเข็นเด็กของอาคุณพ่อคุณแม่นะครับ ก็เข็นมาจอดไว้ตรงนี้ก่อนก็ได้ แล้วก็พาอุ้มลูกเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยทำได้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวดูพื้นที่ส่วนกลางแล้วก็บรรยากาศรวมๆกันไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตามไปดูบ้านตัวอย่างกัน แบบบ้านตรงนี้นะครับ เป็นแบบบ้านที่ผมตั้งใจพามาดูวันนี้กันโดยเฉพาะนะ เพราะว่าผมว่าเป็นแบบบ้านที่มีความน่าสนใจในการออกแบบ Space แล้วก็พื้นที่ใช้สอยหลายอย่างครับ แบบบ้านชื่อว่าโอลิเวีย มีฟังก์ชัน สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถบนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ อยู่บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวา ซึ่งบ้านนี้เป็นบ้านที่ เอ พี เขาทำคอนเซปต์สำหรับบ้านคนรุ่นใหม่ที่มีพื้นที่สีเขียวเยอะกว่าบ้านแบบทั่วไปครับ เราตามเข้าไปดูรายละเอียดกันทีละส่วนนะ ด้านหน้าเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังครับว่าจะจอดรถได้สองคัน เราจะเห็นลักษณะของการออกแบบครับ เขาจะใช้แนวเส้นตั้งที่เป็นเฟรมกรอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรอบหน้าต่างแล้วก็รูปทรงต่างๆเนี่ยทำให้ดูมีความคลาสสิกร่วมสมัยแล้วก็อยู่ได้นานนะครับ timeless มันไม่ได้เป็นโมเดิร์นจ๋ามากนะครับ มันมีความร่วมสมัยของสถาปัตยกรรมสไตล์ตะวันตก ใช้โทนสีที่ดูแล้วค่อนข้างจะละมุนนะครับ แล้วก็มีความสุขุมเป็นผู้ใหญ่มากทีเดียวนะ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นพื้นทางลาดนะครับ เดินขึ้นมาตรงระเบียงได้เลยนะ เป็น Universal Design เราจะสังเกตว่าประตูทางเข้าที่เขาให้เนี่ยมันจะแตกต่างจากทั่วๆไปที่เราเคยเห็นนะครับ ก็จะมีดีไซน์ที่เป็นเฟรมกรอบนะครับ ก็จะดูแบบมีความตะวันตกนิดนึงนะ แล้วก็ดูแข็งแรง มั่นคงดีทีเดียวครับ เดี๋ยวตามมาดูด้านใน เข้ามาในตัวบ้านนะครับ จะเห็นว่าระดับความสูงของฝ้าเพดานเนี่ยสูงมากทีเดียวนะ สองจุดแปด เมตร แล้วก็จุดเด่นอย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นบ้านที่มีพื้นที่รอบบ้านเยอะมากนะ ถ้าเราเข้ามาดูตรงจุดนี้เนี่ย เดี๋ยวลองจินตนาการตามนะครับ มันจะเป็นพื้นที่รับแขกนะ นั่งเล่น ตรงนี้เป็นส่วนรับประทานอาหาร ซึ่งรอบๆเนี่ยเราจะสามารถเห็นวิวสวนด้านข้างได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าด้านหน้า ด้านข้างนะครับ เป็นประตูที่ออกไปยังสวนด้านข้างตรงนี้นะ รวมถึงด้านหลังจริงๆตรงนี้ครับ บ้านที่ส่งมอบจริงๆเนี่ยพื้นที่ตรงจุดนี้จะสิ้นสุดของตัวบ้านนะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นสนามโล่งๆออกไป ตรงจุดนี้ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราไปบ้านโครงการต่างๆเนี่ยพื้นที่ด้านหลังด้านข้างเองก็ตามเนี่ยมันจะเหลือไม่เยอะ แต่ที่เนี่ยพอที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวานะครับ มันทำให้เหลือพื้นที่ด้านหลังเนี่ยประมาณ ห้า เมตรขั้นต่ำนะครับสำหรับแปลงเล็กที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ถ้าสามารถคุณจะต่อเติมเป็นห้องอะไรก็ตามเนี่ยมันจะได้พื้นที่ที่ใหญ่มากแล้วก็อยู่ได้จริงนะมันไม่ใช่ห้องจิ๋วๆบางคนอาจจะมีผู้ใหญ่มาอยู่ด้วยนะครับบางคนอาจจะเป็นพ่อแม่ผู้สูงอายุ หรือว่าอาจจะทำเป็นห้องที่เป็นฟังก์ชันอื่นๆเนี่ยอันนี้ก็แล้วแต่ความต้องการเลย ซึ่งเราจะเห็นว่าพอมองออกไปตรงนี้ครับ มันมีความโล่งมากทีเดียวนะพื้นที่ด้านหลังเนี่ย ระยะ ห้า เมตร ต่อจากบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ย ระยะหลังบ้านซึ่งเคยเป็นปัญหาของโครงการจัดสรรทั่วๆไปเนี่ยมันจะหายไป ตรงจุดนี้เขาทำต่อเติมให้ดูนะ ออกมาตรงนี้ก็สามารถมองออกไปเห็นพื้นที่สวน อย่างพื้นที่สวนด้านข้างเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีระดับความกว้างหน้ากว้างมากทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถจัดพื้นที่ได้หลายอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นออกไปด้านนอกตั้งเป็นโต๊ะปิกนิกโต๊ะรับประทานอาหารโต๊ะบาร์บีคิวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบบ้านโอลิเวียเนี่ยครับเขาจะก่อสร้างด้วยระบบที่เป็นก่ออิฐมวลเบานะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อเติมอะไรในอนาคตเนี่ยมันก็จะสามารถทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูในตัวบ้านกัน อย่างที่ผมเล่าให้ฟังกันคร่าวๆนะครับว่าแบบบ้านนี้เป็นบ้านหน้ากว้าง แล้วก็ขนาดที่ดินไม่ได้ลึกมาก อยากให้ดูหน้าต่างบานนี้นิดนึงครับ คือจุดนี้เป็นจุดที่ผมชอบนะในงานออกแบบ เพราะว่าโดยปกติแล้ว planning ของบ้านที่วางแนวหน้ากว้างแบบนี้เนี่ยตรงบริเวณโรงรถเนี่ยมันมักจะทึบครับ หรือไม่ก็มีช่องหน้าต่างที่ไม่ใหญ่มาก มีประตูบานทึบนะ แต่ตรงนี้เขาเลือกทำเป็นกระจกบานซึ่งใหญ่มาก การที่มีกระจกบานใหญ่มากอย่างเงี้ยมันสามารถนำแสงเข้ามาจากด้านหน้าได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพื้นที่บริเวณที่เป็นหน้าห้องน้ำเอยหรือว่าเป็นทาง service ที่เข้าไปทางครัวเนี่ยตรงนี้จะมีแสงแล้วก็สว่างมากทีเดียวนะครับ เวลาเดินเข้ามาเนี่ยก็จะได้แสงเข้ามาแทบจะทุกส่วนของในตัวบ้านชั้นล่างเลยนะ ตรงจุดนี้ครับเป็นห้องครัวไทยนะแล้วก็จะมีประตูที่สามารถออกไปยังด้านนอกได้ อ่ะเดี๋ยวพามาดูพื้นที่ซักล้าง เราจะเห็นว่าเขาเตรียมพื้นที่สำหรับวางเครื่องซักผ้าอะไรไว้ แล้วก็ตรงนี้ยังอยู่ในตัวบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เปียกฝนนะ แล้วก็จะสามารถออกมาซักล้างบริเวณนี้ได้ ต่อไปด้านนอกเนี่ยจะวางถังเก็บน้ำแล้วก็ลานซักล้างตากผ้าให้ ซึ่งพื้นที่สวนด้านหลังเนี่ยอย่างที่เล่าให้ฟังกันนะครับ ว่ามันมีพื้นที่สีเขียวที่เขาปูหญ้าเอาไว้ให้เนี่ยเยอะมาก ถ้าคุณจะทำต้นไม้ ปลูกสวนอะไรเงี้ยก็สามารถทำได้ตามที่แบบชอบใจเลยเนาะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้นสองกันนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยทางขึ้นบันไดเขาก็จะทำเป็นห้องเก็บของให้ด้วย ซึ่งก็จะมีความสูงมากทีเดียวนะครับ คนสามารถเดินเข้าไปได้ ก็จะสามารถเก็บของได้เยอะพอสมควรทีเดียว ด้านหน้าอย่างที่ผมบอกว่าตรงจุดเนี้ยครับ บ้านหน้ากว้างเนาะเขาสามารถเอาแสงธรรมชาติเข้ามาได้ทุกส่วนเลย ตรงส่วนนี้โถงบันไดก็จะเป็นหน้าต่างบานสูงเลยที่เรามองเห็นจากตัวหน้าบ้านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาเดินขึ้นมาเนี่ยมันจะมีความโปร่งแล้วก็ความโล่งมากนะครับ เวลามองเข้าไปเนี่ยจะรู้สึกรีแลกซ์แล้วก็สบายมากทีเดียวนะครับ เวลาเดินขึ้นลงรู้สึกความ grand ขึ้นมาด้านบนนะครับ ห้องเนี่ยจะมี สาม ห้องนอนชั้นบนนะ จะเป็น Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนเล็ก สอง ห้อง แยกฝั่งกันครับ ฝั่งนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom เข้ามาถึงเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวห้องเนี่ยมีความกว้างหน้าบ้านไปจรดหลังบ้านเลยนะครับ พื้นที่ส่วนนี้ เขาเตรียมไว้สำหรับ ทำเป็น walk-in closet หรือว่าจะทำเป็นที่ทำงานอันนี้เราสามารถจัดสรรฟังก์ชันต่างๆ หรือว่าทำ built-in ต่างๆ ได้ตามใจเราเลยนะ ไม่ว่าคุณจะอยากได้ตู้เสื้อผ้าใหญ่ หรือตู้เสื้อผ้าเล็ก อยากได้พื้นที่ทำงานอันนี้สามารถจัดได้ค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นนะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าเขาให้จุดที่เป็นผนังทึบกับจุดที่มีหน้าต่างแสงธรรมชาติเข้ามานะครับ ตรงนี้ถ้าจะทำเป็นโต๊ะแป้งก็ได้ หรือว่าถ้าจะทำเป็นโต๊ะเขียนหนังสือมันก็จะไม่ได้มืดทึบนะครับ ใน Master Bedroom ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ พื้นที่ห้องน้ำเนี่ยก็จะแบ่งส่วนเปียกส่วนแห้งให้เรียบร้อยนะครับ มีหน้าต่างบานกระทุ้งระบายอากาศออกไปได้ ใช้สุขภัณฑ์ของ American Standard ครับผม แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็นห้องนอนเล็กสองห้องนะ ตามไปดูกัน ด้านหน้าจะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับ ซึ่งมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันนะครับ ด้านในห้องน้ำเนี่ยก็จะสเปคเดียวกับห้องนอน Master Bedroom เลย แล้วก็จะมีแสงธรรมชาติเข้ามาจากทั้งสองฝั่งนะ เราจะสังเกตว่าหน้าต่างที่อยู่ด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นหน้าต่างทรงสูงครับ แล้วก็สามารถมีนอกจากเปิดระบายอากาศด้านบนก็จะมีช่องแสงด้านล่างนะครับทำให้ตัวห้องเนี่ยมันดูโปร่งมากทีเดียว แล้วก็อย่างที่บอกครับฝ้าเพดานเนี่ยอย่างชั้นบนเนี่ยสูง สองจุดแปด เมตร เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่ห้องเนี่ยมันก็ทำให้ดูโล่งนะครับ แล้วก็ไม่ได้ดูอึดอัดนะ ห้องสุดท้ายห้องนี้จะสามารถวางเตียงที่เป็น สามจุดห้า ฟุตได้นะครับ แล้วก็แม้จะเป็นห้องนอนเล็กเนี่ยแต่ก็มีห้องน้ำในตัว สเปคสุขภัณฑ์แล้วก็ขนาดของห้องน้ำเนี่ยไม่ได้เล็กตามไปด้วยนะ เรียกว่า sizing ของห้องน้ำเนี่ยพอๆกับห้องน้ำใน Master Bedroom เลย เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสเกลที่สามารถอยู่ได้จริงนะครับผม ก็น่าจะเห็นภาพคร่าวๆนะครับของฟังก์ชันในแบบบ้านโอลิเวียกันไปพอสมควรครับ จะเห็นว่าแบบบ้านนี้มันมีความน่าสนใจมากทีเดียวนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้ Space การวางฟังก์ชัน แล้วก็การให้พื้นที่สีเขียวรอบๆบ้านนะครับ ในแพ็กเกจราคาที่ยังจับต้องได้ง่ายอยู่ อย่างแบบนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า ล้านบาทนะครับสำหรับที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบ ตารางวาครับ แต่ถ้าสมมุติครอบครัวไหนเป็นวัยที่เพิ่งเริ่มสร้างครอบครัวเพิ่งเริ่มเก็บเงินนะครับ อาจจะยังมีงบประมาณไม่มากนัก และชอบทำเลเนี่ยจริงๆแล้วโครงการมีแบบบ้านทาวน์โฮมให้เลือกด้วยนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันต่อไป ด้านหลังผมเนี่ยเป็นทาวน์โฮมชื่อแบบว่าเลลานะครับ ฟังก์ชันมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ แล้วก็ หนึ่ง ที่จอดรถครับ อยู่บนพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อย ตารางเมตร ที่ดินเริ่มต้น สิบแปด ตารางวาครับ เราจะเห็นว่าดีไซน์ของหน้าตาทาวน์โฮมเนี่ยเขาไม่ได้ทำออกมาเรียบๆนะครับ มันจะมีความผสมผสานระหว่างองค์ประกอบที่เป็นเฟรมโมเดิร์นนะครับ หน้าต่างกระจกบานใหญ่ ราวกันตกกระจก รวมถึงการใช้ผนังหินกรุนะครับ ที่ดูมีความเป็นธรรมชาติเอามา blend กันนะครับ เพราะฉะนั้นหน้าตาเนี่ยมันจะออกมาดูน่าสนใจทีเดียวนะครับ ซึ่งแบบทาวน์โฮมแบบนี้เขาดีไซน์ออกมาสำหรับกลุ่มคนที่อาจจะเพิ่งเริ่มสร้างครอบครัว มีงบประมาณไม่มากนักนะครับ เพราะว่าแพ็กเกจราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทนะครับ ก็สำหรับทาวน์โฮมสองชั้นหน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร เดี๋ยวตามเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ ก็เข้ามาถึงในตัวบ้านกันนะครับ เราจะสังเกตว่าแบบบ้านนี้เขาจะออกแบบมาในลักษณะที่แบบเน้นความคุ้มค่าของการใช้พื้นที่นะครับ เราจะไม่ได้เหลือพื้นที่เปล่าๆที่ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ เรียกว่าจ่ายเงินแล้วก็ใช้ได้ทุกสเปซนะครับ อย่างด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนนั่งเล่นพักผ่อนนะครับ ซึ่งจะต่อเนื่องไปกับส่วนที่เป็นพื้นที่รับประทานอาหารนะครับ ด้านหลังเนี่ยเนื่องจากตัวบ้านมีความลึกประมาณหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะสามารถนอกจากวางโต๊ะรับประทานอาหารแล้วเนี่ยสามารถทำเคาน์เตอร์ครัวหรือว่าเป็น pantry ได้นะครับสำหรับทำอาหารเบาๆนะ ตรงส่วนนี้ก็จะเปิดระบายอากาศออกไปได้ด้วยครับ ตัวแปลนของชั้นล่างเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นตัว L ครับ พื้นที่ส่วนนี้เขากั้นให้ดูเป็นตัวอย่างในการตกแต่งนะ แต่ว่าจริงๆพื้นที่ตรงนี้สามารถทำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะครับ อาจจะทำเป็นห้องทำงานชั้นล่างก็ได้นะ หรือจะเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องนึง หรือว่าจะเป็นห้องอ่านหนังสืออะไรเนี้ยแยกได้ หรือว่าถ้าใครชอบโล่งๆเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิดโล่งเลยก็สามารถทำได้นะครับ อยากให้พาไปดูด้านหลังนิดนึงครับ พื้นที่ด้านหลังเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะแล้วแต่ขนาดของแปลงนะครับว่ามีความลึกมากน้อยแค่ไหนนะ ส่วนนี้ของจริงก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆ ซึ่งโครงการเขาจะลงเข็มยาวนะครับเท่าตัวบ้านเอาไว้ให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้มันก็จะ ลดปัญหาเรื่องการทรุดตัวในอนาคต หรือว่าถ้าอนาคตจะต่อเติมตกแต่งทำเป็นครัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แล้วก็จะง่ายขึ้นครับ มันไม่มีปัญหาเรื่องทรุดตัว แล้วก็อยากให้ดูกำแพงด้านหลังครับ โครงการเนี่ยเขาจะก่อแนวกำแพงอย่างเงี้ยครับ เตรียมไว้ให้เลย ไม่ใช่กำแพงอิฐอย่างนี้นะครับ เป็นกำแพงฉาบเรียบนะ เพราะฉะนั้นจุดนี้ถ้าสมมุติว่าจะต่อเป็นแนวหลังคาออกมาเนี่ยก็สามารถทำได้เลย แล้วก็ง่ายมากขึ้นนะครับ กว่าการที่มาก่อเองนะ เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันต่อ พื้นที่ตรงนี้ก่อนขึ้นชั้นสองก็จะเป็นส่วนที่เป็นห้องน้ำนะครับ ก็จะมี shower สามารถอาบน้ำได้ด้วยนะ ที่ชั้นบนนะครับ ด้านหน้าจะเป็นส่วนของ Master Bedroom ครับ โครงการจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับ Space ส่วนนี้มากทีเดียวนะ เราจะสังเกตว่าพื้นที่ที่วางเตียง ห้า ฟุตได้เนี่ย อีกฝั่งหนึ่งก็จะมีหน้าต่างที่เป็นกระจกบานใหญ่เนี่ยนำแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหน้าได้ทั้งสองส่วนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าในห้องนี้จะสว่างมากทีเดียวนะ แล้วก็ความสูงฝ้าเพดานเนี่ยมันทำให้ดูโปร่ง จริงๆ ฟังก์ชันแบบนี้มันขึ้นอยู่กับแล้วแต่ลักษณะของการใช้งานของแต่ละครอบครัวครับ ถ้าสมมุติว่ามีลูกสองคน เด็กๆสองคนอาจจะนอนห้องนอนข้างหลัง แต่ถ้าสมมุติว่ามีลูกคนเดียว พื้นที่ตรงส่วนนี้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องวางตู้เสื้อผ้าอะไรเสมอไป เราทำเป็นพื้นที่ส่วนนั่งเล่นพักผ่อนเล็กๆน่ารักแบบนี้ก็ทำได้ แล้วก็ห้องด้านหลังเนี่ยอาจจะทำเป็นเหมือนเป็น walk-in closet อะไรอย่างเงี้ย ก็ แล้วแต่ความต้องการที่จะดัดแปลงนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อ พื้นที่ในห้องนอนเล็กด้านหลังเนี่ยเขาก็จะบิวให้ดูว่านอกจากเป็นห้องนอนปกติของเด็กๆแล้วเนี่ยมันอาจจะทำเป็นห้องเสื้อผ้าแต่งตัวอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้นะครับ มีแสงธรรมชาติเข้ามาจากด้านหลังเนาะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าวางโต๊ะแป้งอะไรเงี้ยก็จะมีแสงเข้ามาพอเพียงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นผนังเต็มไปเลย ถ้าสมมุติว่ามีลูกเล็กๆเนี่ยก็อาจจะวางเป็นเตียง สามจุดห้า ฟุตก็ทำได้ครับ เช่นเดียวกับตัวอย่างของห้องนอนด้านข้างอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องนอนเด็กนะครับ จะสังเกตว่าด้านหลังเนี่ยก็จะมีแสงเข้ามาเนาะจาก บานหน้าต่างครับผมพื้นที่ตรงส่วนนี้ก็จะสามารถบิวทำเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์เล็กๆแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้นะครับ วางเตียงตรงนี้ได้ จะสังเกตว่าฟังก์ชันแต่ละส่วนของเขาที่จัดมาเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มค่าใน ลักษณะของการใช้พื้นที่ใช้สอยที่เต็มประสิทธิภาพของพื้นที่ที่ออกมานะครับ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างนั่งสรุปรายละเอียดประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันครับ เมื่อต้นรายการเนี่ยผมพูดถึงแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคัดสรรของ เอ พี นะครับ ซึ่งแอปตัวนี้เนี่ย เอ พี เขาพัฒนาขึ้นมาใช้สำหรับในโครงการของ เอ พี เองนะ จริงๆ จุดนี้มันแก้ pain point หลายๆ อย่างในการอยู่โครงการได้ ไม่ว่าจะเป็นสมมุติว่าเวลามีเพื่อนมาหาเนี่ยเราอยากจะอนุญาตให้เขาเข้ามา หรือว่าไม่อนุญาตปฏิเสธเนี่ยเราก็สามารถกดได้จากมือถือเราเลยนะครับ หรือว่าถ้าสมมุติว่าจะมีเพื่อนที่เรารู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะมาหาเราเวลานี้ ก็สามารถเอาทะเบียนเนี่ยไปลงทะเบียนไว้ได้ปุ๊บพอเพื่อนมาประตูก็จะ detect แล้วก็เปิดให้เลยโดยอัตโนมัตินะครับ มันก็จะเป็นเรื่องของอำนวยความสะดวกได้ด้วยนะ นอกจากนั้นเนี่ยมันยังช่วยในประเด็นอื่นๆ เช่น เอาไว้ใช้เป็น e-stamp นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตรายางเหมือนปกติเนาะ สามารถใช้จากมือถือได้เลย นอกจากนั้นเนี่ยมันยังป้องกันในเรื่องของเวลามีใครที่มาจอดรถหน้าบ้านเราเนี่ย มันจะสามารถเช็คทะเบียนได้นะครับ ว่ารถเนี่ยเป็นรถของบ้านไหน เราก็ให้รปภไปแจ้งอะไรอย่างนี้ได้ ก็จะช่วยลดปัญหาแล้วก็แก้ pain point ตรงนี้ได้เยอะทีเดียวนะ สำหรับเรื่องทำเลนะครับ คือตัวโครงการ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า เนี่ยอยู่ติดถนนใหญ่เนาะสุขาภิบาล ห้า เลย ซึ่งเส้นสุขาภิบาล ห้า เนี่ยครับมันสามารถเชื่อมต่อกับถนนหลักๆ หลายสายในโซนนี้ได้นะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหม รามอินทรา วัชรพล จตุโชติ หรือแม้กระทั่งเทพรักษ์นะครับ ที่ไปออกตรงพหลโยธิน เพราะฉะนั้นจุดนี้มันก็จะสามารถเดินทางไปได้หลากหลาย แล้วก็ประเด็นสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนะ ว่ามันมีทางด่วนสองสายทั้งฉลองรัชที่พุ่งตรงเข้าสู่ลาดพร้าวพระรามเก้าได้สะดวกนะครับ กับเส้นวงแหวนรอบนอกฝั่งตะวันตก ตรงนี้มันก็เป็น potential ทำให้ทำเลที่อยู่อาศัยตรงนี้เติบโตขึ้น แล้วก็เป็นทำเลที่น่าสนใจครับ นอกจากนั้นเนี่ยด้วยความที่มันมีคนอยู่อาศัยมากขึ้นใช่ไหมพื้นที่บริเวณนี้มันก็เกิดเป็นชุมชน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา survey ดูรอบๆ เราจะเห็นว่าตัวโครงการเนี่ยมันไม่ได้เป็นบ้านชานเมืองที่ตั้งอยู่ แล้วก็พื้นที่รอบๆเป็นทุ่งโล่งรอการพัฒนาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แบบนั้น การที่มีคนอยู่อาศัยเยอะเนี่ยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในระดับชุมชนมันก็จะตามมา อย่างสมมุติว่าเราออกไปหน้าโครงการแค่นี้ก็จะเจอเซเว่นแล้วถ้ารอบๆออกไปหน่อยเนี่ยก็จะมีตลาดสดเป็นตลาดอเงินนะครับ ตลาดใหญ่ในย่านนี้ ขยับออกไปนิดนึงก็จะเป็นส่วนของ Big C Food Place ก็สามารถเป็นไฮเปอร์มาร์เก็ตที่ไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ของสดอะไรอย่างเงี้ยก็สะดวกดีนะครับ ไม่ห่างจากโครงการมาก ซึ่งถ้าขยันขับรถนิดนึงเนี่ยออกไปตรงวัชรพลเกือบจะรามอินทราก็จะเป็น Plenary Mall นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็น community mall ใหญ่ในย่านนี้เลยนะ จะมีแบบร้านกาแฟร้านอาหารของกินของใช้เนี่ยก็จัดว่าครบครันนะครับขยับออกไปนิดนึงก็จะเป็นแนวถนนรามอินทรา ซึ่งมีรถไฟฟ้าสายสีชมพูกำลังก่อสร้างอยู่ครับ ก็น่าจะได้รายละเอียดข้อมูลของ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า กันไปครบถ้วนนะครับผมก็เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับสำหรับคนที่กำลังหาบ้านหลังแรก ติดถนนใหญ่นะครับ แล้วก็ใกล้ทางด่วนสามารถเดินทางไปโซนลาดพร้าวพระรามเก้าได้สะดวกนะครับในแพ็กเกจราคาเริ่มต้นที่ยังอยู่ในกรอบต่ำกว่า สาม ล้านอยู่นะ หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนที่หาบ้านหลังใหญ่มากขึ้นมาหน่อยนะครับ มีพื้นที่สีเขียวสามารถปลูกต้นไม้ได้เนี่ย ก็สามารถแวะเวียนเข้ามาดูได้ครับ ที่ Grand Pleno วัชรพลสุขาภิบาล ห้า นะครับ ก็วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกด subscribe The Living by อยู่สบายเอาไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็มาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาไปหาบ้านหาคอนโด survey โครงการอสังหาที่ไหนนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ